คุณคิดไม่ถึงเลยสิฮะหรือฉันว่า อุ๊ยคุณเลอะนิดหนึ่ง มาฉันช่วยเช็ดให้ ยิ่งเละกว่าเดิม
พอเหอะพอเหอะผมเช็ดเองผมเช็ดเองไม่ต้องแล้ว
เอ็มนี่ไม่ใช่ โอ้คุณเช็ดเองได้
โอ้ย
ใช่ตะกี้ที่คุณเห็นแค่ sample วิชาใหม่ที่ฉันฝึกอยู่นะสาธิตประสานระหว่างจูจิสึคราฟต์เมเกอร์การรบแอสเท็กและฮิปฮอป
โอเครั่วมากคุณมานี่ทำไม
มาตามคำสั่งของไซรัสเป็นคู่หูคนใหม่คุณเย้
ฮะไม่เย้แรมบอททอมไม่เห็นบอกเลยว่าผมต้องมีคู่หู
ก็คงเพราะอดีตไม่โปร่งใสของคุณคนอื่นถึงปฏิเสธร่วมงานกับคุณแต่ฉันไม่ฉันขันอาสา ฉันน้องใหม่และต้องทำตามที่คนอื่นสั่งไงนะ